ฮัลโหลค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ
สิงคโปร์
ข้างหลังเราอาจจะดูไม่รู้ว่ามันคือประเทศสิงคโปร์ เพราะว่าข้างนอกตอนนี้ฝนตกนะคะ เราก็เลยยังอยู่ในโรงแรมอยู่ เรากำลังจะไป street food นะคะทุกคน
เราจะไม่โดนฝน
แต่ตอนนี้เราอยู่ใน hotel อยู่ กำลังจะเดินออกไปแล้ว เดี๋ยวว่าจะให้ดูอากาศนะ คือ อืม อุตส่าห์หนีฝนจากกรุงเทพ มาเจอ
อากาศเป็น tropical มากเลยนะ
ฝนที่นี่ อันนี้วาวเองนะ ไม่ใช่หนูน้อยหมวกแดงที่ไหน
That's uh
<laughs> กำลังอินกับอีผ้าโพกอันนี้มากเลยนะ <sighs>
เราแค่ข้ามถนนไปที่นั่น
จะบอกว่าตอนนี้นะคะ เรามาช่วงที่เขามีคอนเสิร์ต Lady Gaga กันนะคะ วาวอ่ะ ไม่ชอบไอ้นี่เลยอ่ะ ไม้เซลฟี่สั้นอย่างนี้แล้วทีเนี้ยมันก็ถือยากคือด้วยความวาวเตี้ยกว่าริชาร์ดเยอะมากใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่ต้องเห็น
แล้วไม้เซลฟี่อันเนี้ยมันก็แบบสั้น
ไม่ต้องเห็นคนมา
เราต้องถือแบบนี้ถ้าเราถือแบบนี้ตลอดคลิปนะ ก็คือแขนก็จะไม่เท่ากันเลยอะอ่ะเอาประมาณนี้ อันนี้เป็นแถวแถวโรงแรมนะคะ โรงแรมที่พัก ที่เราจะไปตอนนี้คือที่ไหน
เราไปเป็น stop เป็นเชนทรัลเวย์แล้วก็เป็น street food
โอเค นี่เรากำลังจะขึ้น เอ็ม อาร์ ที นะคะ ไปที่สตรีทฟู้ดที่ริชาร์ดบอก
ตอนนี้
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงยี่สิบเอ็ดนาที
ตก
เรายัง
มันจะเดินข้างหลังมา
เออ ใช่บัสต้องอยู่ข้างหลังเพื่อที่จะได้เห็นเห็นด้วยกัน ตอนนี้เรามาถึงเราออกมาจาก เอ็ม อาร์ ที แล้วนะคะ
เราได้ข้ามฝั่งนี้ด้วยนะ I think that's where we're going.
เจอแล้วเหรอ
To the red roof.
อ่า โอเคเราเจอที่ที่เราจะไปแล้ว
เดี๋ยวเราข้ามตรงนี้
ข้ามถนนข้ามถนน อุ้ยหนึ่งหมื่นโอ้หนึ่งหมื่นแล้วโอ้เดินหนึ่งหมื่นเก้าเขาจุดพลุให้เลย นาฬิกา กางเกงว่าเปียกหมดแล้วตอนเนี้ย
กดอะไรนะกดอะไรนะ
กดละนะสตอเล่รอไฟเขียวก่อน ไม่เห็นบักเลย ตอนนี้เราเดินมาถึงที่เราจะมาแล้วนะคะ เป็นสตรีทฟู้ดหูวิวเป็นวิวตึก ตึกสูงเขาเยอะมากจริง ส่วนมากก็จะเป็นซีฟู้ดบาร์บีคิวแต่ควันมันค่อนข้างเยอะ
Uh, just walk around first.
อ่าฮะ สตรีทฟู้ดโห มันมีที่ประเทศไทยอ่ะ มันมีเมนูชื่อข้าวมันไก่สิงคโปร์แล้วก็ลอดช่องสิงคโปร์ อุ้ยนั่นไง เจอแล้วเจอแล้วนั่นไงข้าวมันไก่สิงคโปร์
แล้วก็เรียกว่าเป็นไฮไฮจากไหหนัน
ไอ้นั่นเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์ปะไปดูกัน ได้มาแล้วข้าวมันไก่สิงคโปร์แต่ว่าน้ำจิ้มเขาไม่เหมือนบ้านเรานะ อืม
ฮะ
เออ
ใช่ไหมเนี่ย
เอออร่อย ไก่เขาดีอ่ะ อร่อยเลยอ่ะ แต่ว่าชอบน้ำจิ้มไทยเรามากกว่า ไป ลม ลมเขาแรงมาก ว่าว่าไก่กับข้าวอ่ะโอเค แต่ว่าน้ำจิ้มกับ น้ำซุปแบบว่าชอบของไทยมากกว่า ไม่ถึงสองนาที ถ้าใครมาเที่ยวเขาคงไม่มาช่วงนี้
อันนี้มันแบบ อากาศ local ใช่ไหม
อากาศที่แท้จริงอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
มันเดินด้วยกันแล้วมันไม่เห็นอุ้ยมีวัสันด้วยอ่ะโอ้บะ
I did, I did see that before.
มี วัส
I just didn't tell you. <laughs>
ว่าอยากถ่ายกับวสันต์ เป็นวาวกับวสันต์ <laughs> เขาเป็นเมืองมาก อุ้ยนั่นไงว่าเจอสีเขียวแล้ว ไอเจอ
อืม
park แรกของวาว เฮ้ย เขียวใหญ่อยู่นั่นน่ะ
อืมบิ๊กเขียวนะบิ๊กเขียว
เอออ่า นี่ไง จุดที่เขาฟรีมา
ตรงนี้ไงอ่ะ
สิงคโปร์มันสะอาดมากเลยเนอะดูดิ ขนาดฝนตกนะเนี่ย ยังแทบไม่เห็นแบบเศษอะไรเลยอะ ตอนนี้เราเดินมาถึง ช้อปปิ้งมอลล์นะคะ Marina Bay Sands เราเดินรอบนะแม่น้ำมารอบหนึ่งเนี่ย เราเดินมารอบเนี้ย HEYTEA นั่นไง HEYTEA ที่มาเราต้องกินใช่ใช่ใช่
Haiti. I had Haiti in uh, China.
เอ้าเหรอ เออวายังไม่เคยกินปะปะปะ ไปลองดูชากัน คิวเหมือนยาวมาก คิวยาวเหมือนกันนะ
อันนั้นอันนั้นเป็นคนหล่อ
แบบอาจจะออเดอร์แล้วรออย่างเงี้ยนั่นไงห้องน้ำ
Are you excited?
ข้างหลังเป็นโลโก้ โอ้ อร่อยเลยอะ หอม อืม
มีจริงๆมีน้ำแค่นี้ไหม
อันนี้ราคาเท่าไหร่
Uh, it's like seven dollars.
เท่าไหร่วะ
You know, we're not very good at this converting money to dollars.
เออใช่ เพราะมันเป็นเลขยี่ห้าแล้วเราคิดยาก สี่ไง สี่เป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
I know, so it's, it's basically eight dollars
เอาเหรอ
with tax and stuff.
สองร้อย
Nearly dollars.
สองร้อยบาท แก้วละ นี่แก้วละสองร้อยบาท แต่แก้วก็แก้วใหญ่อยู่นะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่เมอร์ไลออนนะคะ เจ้าสิงโตพ่นน้ำที่มาแล้วต้องไปใช่ไหมวาวออกมาข้างนอกอีกทีก็คือมืดแล้วนะคะ ตอนนี้มืดแล้ว แล้วก็ให้ดูวิว วิวตอนยามค่ำคืนประมาณนี้ป๊าปาเราเดินวนรอบหนึ่ง
แล้วก็เรากลับ
เขามีให้เช่าจักรยานด้วยนะ แต่เราเดินเอาดีกว่า เราชอบเดิน เราเดินเล่นดูวิวยามค่ำคืนกัน ในวันที่ฝนตก เรากำลังจะเดินข้ามสะพานนะคะ อ๋อ อันนี้เป็นวิวยามค่ำคืนนะคะ สวยมาก ดูดิ ข้างหลังมันสวยมากเลยอะ เสียดายที่ฝนตกนิดนึง ไม่นิดอะนะ ทั้งวันยังไม่หยุดเลย ตอนนี้เรายืนรอดูโชว์ไฟนะคะ เขาจะมีโชว์ไฟอีกประมาณ แปด นาที มาแล้ว
This is called Faithfully.
เราบอกว่าเราจะเดินไปที่เมอร์ไลออน แต่ว่าเรามาหยุดเจอคอนเสิร์ตนะคะ สนุกมาก สนุกทั้งคนร้องแล้วก็คนดูเขาออกไปเต้นกันน่ารักมากเลยอะ
มีมุก
ตอนนี้เรากำลังจะเดินข้ามสะพานนี้ไปหาเมอร์ไลออนนะคะ จริงๆมองจากตรงนี้เห็นปะ เห็นเขาพ่นน้ำใช่ไหม
<laughs>
เรามาถึงสิงคโปร์แล้วค่ะ ถึงสิงคโปร์แล้วนะ
ถ้าต้องสิงคโปร์มาน่านะตั้งโนนะ
คือ ใช่ไง เขาเรียกว่าถึงสิงคโปร์นะอันเนี้ย เขาทำอะไร อ๋อฝนตกเยอะ ฝนตกเยอะมาก
ดีที่เอาเรามานะ
เออดีที่เอาร่มมาไม่งั้นเปียกเลยอะ เราถึงแล้วนะคะ แลนด์มาร์คที่ใครๆก็จะต้องมาเมื่อคุณมาสิงคโปร์
เป็นเมอร์ซิงโต
เมอร์สิงโต
How do you say เมอร์เมอร์ไลน์ in Thai?
เมอร์ไลออน เมอร์ไลออนไง เมอร์ไลออน ภาษาไทย เมอร์ไลออน ว่าเหมือนแมงเม่าอ่ะ คือว่าเป็นคนที่เกิดมาแบบแล้วรักไฟมาก
แมงเมา
ว่ามีความรักให้กับไฟเยอะมาก
อืม
ชอบมากค่ะ I love ไฟ ตอนนี้เราออกมาทางข้างนอกแล้วนะคะ เป็นถนนแล้ว จริงๆนี่สามารถเดินเล่นได้ทั้งคืนเลยนะเนี่ย คือดูไฟได้เลยทั้งคืน ถ้าไม่เหนื่อย แต่ว่าวันนี้ตื่นตีสามไง
อืมใช่
ตื่นตีสาม แล้วก็ตอนนี้อ่ะนาฬิกา นาฬิกาหลับไปเรียบร้อยแล้วของเรา
เป็น สามทุ่มแล้ว
ตอนนี้สามทุ่ม ตีสาม สามทุ่มจะตีสามของอีกวันหนึ่งเลยไหม <laughs> บะหมี่เป็ดของวาวมาแล้ว แล้วก็มีซุป อันนี้ของชาร์ต กินน้อยแท้ ดูของวาวดิ สองถ้วย เรากินมื้อค่ำเสร็จแล้วนะคะ ว่าอิ่มมากเลย ตอนนี้เรากำลังจะเดินไป เอ็ม อาร์ ที นะคะ แล้วก็จะกลับโรงแรม อิ่มมาก ริชาบอกว่า วาวรู้ไหมว่าวาวกินมื้อเนี่ยเป็นมื้อที่ห้าของวัน วาวเริ่มกินข้าวมื้อแรกตั้งแต่ตีห้า ข้าวขาหมูด้วยนะ ที่สุวรรณภูมิอ่ะ แล้วก็กินมาเรื่อยๆ
อือฮึ
สิ่งหนึ่งที่ประทับใจไม่แพ้กับวิวเลยนะ ที่สิงคโปร์ก็คืออาหารเขา อร่อยมาก อร่อยมาก กินทุกอย่างมายังไม่มีอะไรไม่อร่อยเลยอะ ฮัลโหลค่ะทุกคน วันนี้วาวก็ยังอยู่ที่สิงคโปร์เหมือนเดิมนะคะ เป็น day two ของวาวนะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูวิวที่ห้องพักเรานะคะ วิวที่สามารถมองได้หลังจากห้องพักเราข้างหลังนี่เลย นี่วันนี้มีแดด ดีใจจัง ฝนไม่ตกแล้วก็มีแดดด้วยนะคะ ตอนนี้วาวอยู่ที่วัดนะคะ เรานั่ง เอ็ม อาร์ ที จากที่โรงแรมนะคะ เราก็มาลง station ที่วัดนี้เลยนะคะ วัดนี้มีความสำคัญก็คือมีฟันของพระพุทธเจ้านะคะ อยู่ที่นี่ อันนี้นะคะเป็นป้ายที่บอกว่า Buddha Tooth ก็คือเป็นฟันของพระพุทธเจ้าที่นี่นะคะ ไปเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะคะ โอ้ยขนาดในลิฟต์ยังสวยเลยค่ะ โหดู ตอนนี้เราออกมาจากวัดแล้วนะคะ วัดเขาปิดพอดีเลยนะทุกคน
เราเป็นคนสุดท้าย
เราเป็นคนสุดท้ายที่เดินออกมานะคะ ข้างในสวยงามมากจริงๆนะคะ รู้สึกคุ้มค่ามากที่ได้มาเนาะ แล้วก็วิวเขาอยู่กลางเมืองแบบนี้เลยนะคะ คือแบบแบบนี้เลย บักชอบไหม
ใช่ชอบมากแต่ว่าเข้าผิดตอนห้าโมงเย็นครับแต่ว่าเป็นวัดมันใหญ่เป็นห้าชั้น
ห้าชั้น
มีมีอะไรเยอะๆที่จะดูได้เราเราไม่ทัน
ใช
<laughs> ที่จะดูหมดนะเราจะมาแล้วก็เรามาอันนี้
่ ทุกคนดูตึกอันนั้นสิ เขาพยายามปลูกต้นไม้ขึ้นตึกอะสวยมากเลยอะ ชอบจังเลยอะ ไป ของขายก็คล้ายๆกับประเทศไทยเราเนี่ยแหละ ทุกคนดูตึกสตาร์บัคข้างหลังเรา น่ารักมาก สีแบบ น่ารักอะ so cute
เราเดินทางนี้สิ
ไป ตอนนี้เราเดินมาอีกเส้นหนึ่งนะคะ เป็นอีกฝั่งหนึ่ง ก็ได้อีกบรรยากาศนะ สวย สวยทุกที่เลย ชอบตึกอ่ะ โอ้ตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปที่แลนด์มาร์คของสิงคโปร์นะคะ ว้าว เดินเล่นกันค่ะ เดิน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  เราเดินมาถึงนี่แล้วนะคะ Gardens by the Bay อ่าหุยบักข้างในเขามีแสงนั่นน่ะเฮ้ย สวยมากเลยอ่ะ เฮ้ย เหมือน magic เลยอ่ะบักเห็นปะเห็นแสงเขียวๆข้างบนปะคือมันลอยอยู่กลางอากาศอ่ะ
ใช่มันเป็นเลเซอร์
เขาทำดีเนาะ เสียดายมากเราขึ้นไปตรงที่ที่เนี่ยอันเนี้ยไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามีคนจองไว้ให้เป็นแบบส่วนตัวนะคะ
มันก็ต้องรอนะ
เออใช่ ก็คือแบบไม่ให้คนอื่นเข้าเลยนะคะ อ่าเสียดายจุง พวกเรากำลังจะขึ้นไปที่เอ่อตึกเรือเนี่ยเนี่ยตึกแลนด์มาร์กเนี่ยของสิงคโปร์นะคะ แล้วก็เลยดูในเว็บไซต์แต่ว่า เพราะว่าเราอยากขึ้นมาก ก็เลยทำให้วันนี้ไม่มีตั๋วขึ้น <laughs> วันนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวเอ่อบะหมี่เป็ดร้านหนึ่งที่ตั้งใจเดินกลับไปเขาก็ปิด จะขึ้นอันนี้ ตั๋วก็ไม่มีวันนี้ อีกอย่างหนึ่งไอ้ที่ขึ้นเส้นที่เดินสูงๆตรงนั้นน่ะ เขาก็เอ่อมีคนมาจอง special ที่ไม่ให้คนอื่นขึ้นอีกแล้ว ให้แค่เป็นเอ่อ private เป็นส่วนตัวของกลุ่มกลุ่มหนึ่ง วาวอย่าได้อยากทำอะไร <laughs> มันจะปิด มันจะปิด
คล้ายๆว่าตัดกิเลสนะ
เออเขาเป็นการสอนให้ว่าตัดกิเลสเหรอ
อนุโมทนาบุญ
สวยเนาะ นั่งอย่างนี้ก็ดูเหมือนแบบนั่งอยู่ที่ไหนเนี่ยวาวเหมือนไม่จริง แต่จริงๆว่านั่งอยู่ที่ park นะคะ เป็นเหมือนสวนสาธารณะ ที่เขาเนาะ สวยมาก
อืม
I love วาวกำลังจะกลับแล้วเขาก็ประกาศว่าเขาจะมีโชว์พิเศษ ดีนะยังไม่ไป เราเพิ่งดูโชว์จบไปสุดยอดมาก
มันสนุกมากนะ
สนุกมากนะ เราไม่รู้เลยว่ามันจะมีโชว์แบบนั้นอ่ะ ว้าวมาก ได้ยินเสียงน้ำ แล้วก็ดูวิวเมืองแบบนี้ เขาทำทางเดินให้มีต้นไม้เขียวดีเนาะ ขนาดทางเดินไปตึกนะเนี่ย ตอนนี้เราเดินทะลุตึก ตึกเรือนะคะ ตึกเนี้ย
ได้เลยซูมนะ
ตึกเนี้ย เรากำลังจะเดินไป เอ็ม อาร์ ที กันนะคะ ตอนนี้เราเดินมาถึง เอ็ม อาร์ ที แล้วนะคะ เดินมาครึ่งชั่วโมง นักเดินอย่างพวกเรา <laughs> เรากำลังจะไปกลับบ้าน เหมือนไม่มีใครเลย มีแต่ฉันกับเธอ เฮ้ยมันเรื่องจริงนะ ไม่มีใครเลยจริงๆนะ บักแดนได้เลยอะเปิดฟลอร์
ผมให้คนเดิน
อุ้ยแต่แล้วมีคนมาวันเอาถ้าอย่างนี้แล้วมีคนมาว่ะ ข้างหลังมีคน Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ Botanical Garden นะคะ วาวมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปข้างในกัน ป่ะเดี๋ยวพาทุกคนมาดูความสวยงามของที่นี่กันนะคะ
อ๋อมีสวน
โอ้มีสวอนกำลังเล่นน้ำอยู่
อ๋อมีฟิชด้วย
โห น้ำโคตรใส ดูดิ โอ้โห น้ำใสมาก
อืม
โอ้ชื่นใจจังเลยอ่ะ สดชื่นมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินวนรอบนี้กันนะคะ รอบสระนี้ หนึ่งรอบ วันนี้อากาศร้อนด้วยนะคะ ตัวเริ่มเหนียวแล้ว
ไม่ใช่แค่เริ่มนะ
เหนียวแล้ว
เหนียวมานานแล้ว
เหนียวมานานแล้ว ทำไมสกายวอล์กเรากลัว
ใหญ่กว่าตัวแบบ
เยอะใหญ่มากอ่ะ เขาเป็น แม่น้ำทั้งสองฝั่งนะคะ เป็นเลค เขียวเนอะ
จะไปเดิน under the waterfall นะ มันเย็นมากสดชื่น
น่าไปนั่งเล่นนะ แต่ฝนฟ้ามันจะมาแล้วอะ ดูดิ เหมือนเขาพยายามจะหยิบอะไรสักอย่างอะ
เอาไปเหลียงไหม
ตอนนี้เรานั่ง เอ็ม อาร์ ที มาลงที่ใจกลางเมืองแล้วนะคะ กลางเมืองจริงๆทุกคนดูสิ
Look at like
เราเดินมาถึงที่ Marina Bay Sands แล้วนะคะ ลืมชื่อ ดูวิวเมืองวิวตึกข้างหลังเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างหลัง ไปตามหาชาเมากัน แต่ละวันใช้ชีวิตเพื่อ <laughs> เพื่อชา
ทำอะไรที่สิงคโปร์กินชา
โอ้โห เดี๋ยวว่าจะให้ทุกคนดูคิวของเฮที ยาวมาก แต่มาแล้วเนอะ รีบไปสั่งไว้เลยดีกว่า เราได้ไวมากเลย ไม่ถึงห้านาที อันนี้เป็นองุ่นแบบใหม่นะ ไม่ใช่เป็นองุ่นเหมือนที่สั่งวันแรก อันนี้ยัง
บุ๋ม บูม
เหมือนแบบเออองุ่นมากกว่าองุ่นมันแรงกว่า
เราไปนั่งข้างนอกดูวิวไหม
อืม อร่อย อันนั้นเป็นเครื่องบินทางทหารของที่นี่นะคะ เพราะเห็นหลายลำแล้วอ่ะ อยากถ่ายไว้ เอาไปแล้ว <laughs> มีเครื่องบินทางทหารมาอีกแล้ว วันนี้ว่าเห็นเครื่องบินทางทหารทั้งวันเลย ไปดูเรือเขากัน เพราะว่าเรือเขาน่ารักดี อ่าตึกอะไรอ่ะ อ่า เป็นแบบคล้ายโรมันนะ เสาโรมัน ตอนนี้เราเดินมาที่ เอ่อ ที่ไหนเนี่ย
สิงคโปร์
เราเดินมาที่สิงคโปร์ เราเดินมาหยุดตรงที่ดูวิวตรงนี้นะคะข้างหลังของเรา
อันนี้เป็น Fullerton เอาไม่ใช่
<laughs> โอเค
Fullerton Hotel นะ อันนี้เป็น Fullerton อะไรไม่รู้
เออ เราอยู่แถวเนี้ย
สวยสวย
เนี่ย เราอยู่แถวเนี้ย <laughs>
เรากำลังที่จะไปเมอร์ไลออนนะ
จริงๆ คือเราอ่ะเดินเล่นรอเวลาไปสนามบินนะคะ เราจะไปสนามบินกันประมาณหกโมง ตอนนี้เรากำลังคิดว่าเราจะเดินไปเมอร์ไลออน เพื่อที่จะ say goodbye แล้วก็กลับ
แล้วก็ครั้งที่แล้วที่เราเจอเป็นตอนกลางคืนใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ ตอนที่เราไปเมอร์ไลออนรอบแรกนะคะเป็นตอนกลางคืน
แต่ไม่ได้เห็นกลางวัน
แล้วก็ ฝนตกด้วยเนาะวันนั้นเนาะ
ใช่นะ
ไอ้ building อันเนี้ย เนี่ยเนี่ย เขาพยายามทำให้มันเป็นรูปอะไรหรอ ว่าสงสัยอะ เดี๋ยวว่าให้ดูนะ ทุกคนคิดว่ามันเป็นรูปอะไร เนี่ย ปลาหมึกไหม อาร์ติโชก ตอนที่เขาเปิดไฟอะมันเหมือนอาร์ติโชกมาก ว่าไม่แน่ใจว่าเขาพยายามที่จะทำเป็นรูปอะไร บักคิดว่าเขาพยายามทำเป็นรูปอะไร
อันไหน
เนี่ย อันเนี้ย ตึกเนี้ย
เธอเป็นเธอเป็นโลตัสนะ
โลตัส ดอกบัวนะ
อืมใช่ไหม
อืม ไม่แน่ใจ
เป็นอะไร Lotus on the water ทำอะไรอะ
อ่ะ เหมือนนิ้วมะ
ฮะ
เหมือนมือ ไม่เหมือน เหมือนอะไร
<laughs> เมอร์ตันครับ
เหมือนปลาหมึก เหมือนไหม ไม่รู้ อ่ะ ไป ไปเมอร์ไลออนกัน
โอ้เริ่มจะหอนอีกแล้ว
ฮ้อนมากเด้อ มื้อนี้ฮ้อนอีหลี ไป หลายปะแล้ว เดิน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  เราเดินมาถึงเมอร์ไลออนตอนกลางวันแล้วนะคะ เราเห็นเครื่องบินทางทหารอีกแล้วอ่ะ วันนี้เขาบินทั้งวันเลยอ่ะ เฮ้ย อันนี้เราอยู่ที่หน้าเมอร์ไลออนเลยนะคะ บักเล่าให้ฟังหน่อย
เขาบอกว่า เมอร์ไลออนจะพูดว่า Welcome to Singapore. Have you ever been here before? เขาจะ welcome ทุกคนที่มาเที่ยวที่สิงคโปร์นะ
<laughs> โอเค ขอบคุณนะเมอร์ไลออน ขอบคุณที่ welcome พวกเรานะ
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย ฮัลโหลค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่สนาม
สิงคโปร์
เราอยู่กันที่สนามบินแล้วนะคะ
สนามบินที่ไหน
สนามบินสิงคโปร์เราเช็คอินกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
แล้วเรากำลังจะไปชิลๆกัน เพราะว่าเรามีเวลาอีกประมาณ
ยี่สิบนาที
เฮ้ย ใช่เหรอ ไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่ไม่ไม่มีเวลาเพราะว่าเราอยากเดินเล่นที่สิงคโปร์
มีเวลาสองชั่วโมง
airport ใช่ไหม
เรามีเวลาสองชั่วโมง วาวอยากเดินเล่นที่ airport ของสิงคโปร์นะคะ เพราะว่าวาวดูมาเขาบอกว่าที่นี่มีเหมือนแบบน้ำตก มีสวยๆอะไรเงี้ย อ่าวาวมาถึงที่นี่แล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหาทางเข้าไปข้างบนนู้นก่อน โอ้โห มีที่เที่ยวในสนามบินด้วย มาถึงแล้วค่ะ สวยเนอะ
ว่าให้เย็นๆครับสวยแล้ว
เย็นมาก โดนน้ำ โอเคค่ะสำหรับทริปสิงคโปร์ของเราก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเรามาจนถึงตอนนี้เลยนะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวบินกลับกรุงเทพแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปดูสิงคโปร์นะเราไปเที่ยวต่อที่กรุงเทพนะ
ค่ะ โอเค แล้วเอาไว้มารับชมกันนะคะ vlog หน้าว่าเราจะไปที่ไหนกัน happy มากเลยที่สิงคโปร์ขอบคุณนะคะ
เจอกัน